ป๋ามักนะครับเป็นครูสอนฟิสิกส์ก็ไม่ใช่เป็นอาจารย์หรอกก็เป็นคนที่ทำให้พวกหนูมีความรู้ขึ้นแล้วกันก็เลยขอแทนตัวเองว่าป๋าคันจะเรียกว่าพี่ก็กระไรอยู่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพี่พ่อก็เลยเป็นป๋าละกันก็สอนฟิสิกส์อยู่ที่สถาบัน ideal physics แล้วก็มีอยู่ใน at home ด้วยนะครับเหมือนการเรียนที่ไหนก็ได้เจอป๋าได้หมดทุกที่นะครับ จะออกมาทำไม จะออกมาทำไมถามจริงๆอ่ะไม่ได้ว่านะคือออกมาแบบนี้มันไม่มีประโยชน์เลยคือ PAT สามออกมาข้อหนึ่งในฟิสิกส์ใน PAT สองออกมาสองข้อมันตอบอะไรไม่ได้จริงๆว่า Blueprint ตัวนั้นจะชี้นำอะไรได้ขอก้าวล่วงไปถึงวิชาอื่นวิชาอื่นมันรู้นะแต่อย่างฟิสิกส์เคมีชีวะเลขอ่ามันเป็นวิชาสากลของคนทั้งโลกโดยเฉพาะฟิสิกส์เนี่ยไม่ว่ามันจะเปลี่ยนสนามสอบเป็นอะไรเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเนี่ย F มันก็ต้องเท่ากับ เอ็ม เอ V มันก็ต้องเท่ากับ ไอ อาร์ มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกคือความรู้มันมีเท่านี้แล้วข้อสอบ เอนทรานซ์ตั้งแต่ป๋ารู้จักมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ออกวนอยู่แค่นี้แหละคือคุณไม่ได้คิดทฤษฎีใหม่ไงเพราะฉะนั้นทฤษฎีมันก็คือทฤษฎีเดิมมุกที่จะออกมันก็มุกเดิมมันเป็นมุกเดิมมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าแนวเป็นยังไงคงจะเหมือนเดิมแหละคำถามมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วที่สำคัญคือเก็งข้อสอบไม่ได้อย่าง PAT สองเนี่ยฟิสิกส์จำนวนข้อลดลงพูดง่ายๆว่าแทบจะบทละข้อบทหนึ่งมีต้องหลายหัวข้อใครจะไปเทพเจ้าตอบได้ว่าบทนี้อะไรคืออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเรียนหมดแหละเพียงแต่มันมีโอกาสว่าอะไรคือเต็งหนึ่งอะไรคือเต็งสองอะไรคือเต็งสามบางบทอาจจะพอกะได้เช่นคลื่นเสียงแสงก็ออกเรื่องเดิมๆแต่ถ้าเป็นบทใหญ่ๆอย่างไฟฟ้ากระแสเนี่ยหัวข้อมันเยอะมากอะตอมเยอะมากอย่างเงี้ยนะหัวข้อหลักๆที่จะออกเนี่ยมันก็ซ้ำกันมาเรื่อยๆนะปีที่แล้วข้อสอบปีแล้วเป็นปีที่ฉีกแนวไปจากทุกปีและโดยปกติพอปีไหนฉีกแนวปุ๊บปีถัดไปแม่งกลับมาเป็นแนวเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูๆเด็กๆทุกคนที่จะทำข้อสอบย้อนหลังเนี่ยอย่าถามว่าย้อนหลังกี่ปียิ่งย้อนเยอะยิ่งได้เปรียบแล้วบอกตรงๆว่านิสัยเก็งข้อสอบเลิกเถอะอย่าไปเก็งมันเอาเป็นว่าออกอะไรมาก็ทำได้หมดดีกว่าแล้วบางคนอาจจะถามว่าแล้วทำยังไงวิชาอื่นไม่รู้แต่ถ้าฟิสิกส์เนี่ยก็มาเรียน ideal มาเรียนกับป๋าแล้วจะบอกไว้หมดเลยว่าโครงสร้างทั้งหมดมีอะไรแล้วก็จะบอกเลยว่าเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามที่น่าจะออกคืออะไรแล้วทำไมมันถึงเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเพราะอดีตมันจะต้องบอกถึงอนาคตอดีตปีถัดไปออกอะไรเป็นยังไงแต่แต่ละเรื่องมีกี่มุกป๋าก็จะบอกไว้บอกหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกได้แต่ความน่าจะเป็นความน่าจะออกเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามแต่ถามว่าจะตามนั้นไหมไม่มีใครตอบได้และกล้าพูดตรงนี้เลยว่าใครที่บอกว่าปีนี้ออกอันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์เนี่ยโกหกทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครตอบได้หรอกไม่มีไม่มีจริงๆ จริงๆแล้วเนี่ย PAT สองทุกวันนี้ออกง่ายลงเรื่อยๆเพราะ PAT สองเนี่ยเขาถือว่ามันรวมอยู่ในฟิสิกส์เคมีชีวะในข้อสอบชุดเดียวกันเนี่ยด้วยจำนวนข้อที่ออกและเวลาที่ให้เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ออกยากแล้วจำนวนข้อปีนี้ลดลงด้วยเพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาที่มันเปลี่ยนแนวคือแทนที่โจทย์ข้อหนึ่งจะมีบทหนึ่งกลายเป็นโจทย์ข้อหนึ่งอาจจะมี สองสาม เรื่องมันก็เลยรู้สึกว่าเด็กรู้สึกโวยวายมากเอ้ยมันไม่ชินมันไม่ชินจริงๆมันก็คือความรู้นั่นแหละแต่ว่าเอามารวมกันนิดหนึ่งแต่จำนวนข้อเขาลดลงแต่ฟิสิกส์ PAT สองทุกวันนี้มีแต่ออกง่ายลงง่ายลงง่ายลงส่วนข้อสอบเก้าสามัญในความคิดป๋าเนี่ยเป็นข้อสอบที่มาตรฐานดีสุดเกลี่ยดีสุดและที่สำคัญคือข้อสอบเขาไม่ได้เน้นการบวกลบคูณหารเลขส่วนใหญ่ choice จะเป็นตัวแปรโจทย์จะเป็นตัวแปรนั่นก็คือแปลว่าเวลาเราทำสมการเสร็จเรียบร้อยมันจะติดในเทอมตัวแปรมันไม่ต้องคิดเลขเป็นการเช็คความรู้ฟิสิกส์จริงๆไม่ต้องมาเสียเวลากับการบวกลบคูณหารเลขอะป๋าว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างแฟร์แล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยได้มาตรฐานทีนี้ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในเก้าสามัญทำยังไงง่ายมากดูข้อสอบย้อนหลังให้หมดถ้าไล่ตั้งแต่ปีห้าห้าจนถึงปัจจุบันก็เกือบสิบปีเนี่ยป๋าคิดว่าในเกือบทุกเรื่องที่ออกมาเกือบครบทุกมุกละบางมุกที่ยังไม่ได้ออกป๋าก็จะบอกเอาไว้ว่าเออเรื่องเนี้ยสมมติมีห้ามุกมันออกไปแล้วสามมุกนะอีกสองมุกคืออย่างนี้นะที่มันยังไม่ได้ออกก็เผื่อสกัดเอาไว้ส่วน PAT สองเนี่ยบอกไว้เลยนะว่ามันง่ายมากมันง่ายจนมีโอกาสที่จะทำได้เต็มกันเลยแล้วมันง่ายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ป๋าบอกก่อนนะครับข้อสอบที่ง่ายแม่งน่ากลัวเพราะข้อสอบง่ายเนี่ยทุกคนทำได้หมดถ้าเราทำได้แม่งก็เสมอตัวแต่ถ้าข้อสอบยากเนี่ยดีเพราะถ้าคนอื่นทำไม่ได้เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราทำได้เราก็โชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรามันจะมีปัญหาคือการพลาดข้อสอบง่ายคือห้ามพลาดเพราะทุกคนได้หมดถ้ามึงพลาดมึงซวยตกขบวนแต่ถ้าข้อสอบยากคือทุกคนไม่ได้แต่ถ้าเราเจ๋งเราได้เราก็เหนือชั้นกว่าคนอื่นตัวที่น่าสนใจจริงๆเลยคือ PAT สามฟิสิกส์ใน PAT สามเนี่ยน่าจะยากเท่ากับ PAT สองสมัยก่อนคือ PAT สามเนี่ยสมัยก่อนยากมากนะตั้งแต่ปีสามสิบมาปีแรกที่สอบนะยากมากแล้วมาเริ่มง่ายตอนประมาณปีสี่สิบแล้วกลับมาขยับหน่อยปีห้าสิบแล้วมาช่วงประมาณ เจ็ดแปด ปีหลังมาเนี่ยข้อสอบ PAT สามเนี่ยยากเท่ากับ PAT สองสมัยก่อนแต่ PAT สองสมัยนี้แทบจะเรียกได้ว่าปัญญาอ่อนอ่ะมันง่ายมากฟิสิกส์เป็นวิชาเดียวนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นวิชาเดียวไปถามเด็กทุกคนได้เลยน่าจะเป็นวิชาเดียวที่คนไปสอบกล้าหวังว่าตัวเองจะได้ร้อยเต็มวิชาอื่นหมดสิทธิ์จะบอกว่าปีนี้กูจะเอาเลขร้อยขี้โม้แต่ฟิสิกส์ร้อยเนี่ยเป็นวิชาที่มีคนสอบได้เต็มเยอะที่สุดทั้งในเก้าสามัญกับใน PAT สองไอ้เก้าสามัญปีล่าสุดก็เด็กป๋าป่ะเออโอเคก็จริงๆแล้วเขาเก่งอยู่แล้วป๋าอาจจะไปแค่บอก step เขานิดนึงแค่นั้นเองว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะคือป๋าไม่ได้เก่งแต่ป๋าจะบอกว่าอันเนี้ยเต็งหนึ่งแต่ว่ามีกี่มุกออกมาแล้วสามมุกสองมุกไอ้มุกนี้พลิกยังไงเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อเดียวของป๋าไม่ได้บอกแค่ข้อนั้นแต่เอามาเสร็จแล้วก็วิเคราะห์พอวิเคราะห์เสร็จก็เองก็ต้องเอาไปสังเคราะห์เองอีกนิดนึงวิเคราะห์สังเคราะห์นะ บอกไว้เลยว่าไม่มีทางด่วนตอบไม่ได้ป๋าก็ไม่อยากเก่งเก่งผิดมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะบอกแล้วไงไม่มีความว่าฟลุกไม่มีทางลัดเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเก่งน้อยๆสุดเนี่ยนะย้อนหลังห้าปีแต่ถ้าแรงเหนือเยอะอะนะย้อนไปเลยสิบปีแต่ป๋าว่าจริงๆฟิสิกส์มันสนุกนะและปีมันก็ไม่มีข้อถ้าจับหลักได้เนี่ยแต่ป๋าแนะนำว่าถ้าตั้งใจจะทำสิบปีอย่าทำจากปีล่าสุดไปมันจะงงถ้าสมมติว่าจะเริ่มตั้งแต่ปีห้าห้าให้ดูปีห้าห้าเลยเอาห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าแล้วมันก็จะเห็นวิวัฒนาการทีนี้ฝากบอกนิดนึงบางคนที่ไม่ได้เรียนกับป๋ามาแล้วอยู่ๆมาเนี่ยถ้าสังเกตนะครับเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะมี product ออกมาน่าจะหลังปีใหม่เราเป็นที่เดียวที่เอาข้อสอบมาแยกเป็นหมวดไม่ได้แยกเป็นปี สิบปีย้อนหลังไปเนี่ยห่วยเด็กไทยมันห่วยเพราะว่าการถูก control น่ะคือด้วยจำนวนข้ออย่างฟิสิกส์มันมีทั้งหมดอ่ะกี่บทไม่รู้อะแต่หัวข้อหลักใหญ่ของป๋าคือยี่สิบสองเรื่องเนี่ยแล้วจำนวนจำนวนข้อที่ออกแม่งยี่สิบห้าข้อกับยี่สิบสองเรื่องก็แทบจะบทละเรื่องแล้วถามว่ามันออกครบทุกบทไหมก็ออกครบทุกบทแต่หัวข้อจะเปลี่ยนไปมีแค่บางเรื่องเท่านั้นอ่ะถ้า PAT สามก่อนแน่นอนอันดับหนึ่งก็คงจะต้องเป็นไฟฟ้าอันดับสองก็จะเป็นเรื่องสมบัติสสารโดยเฉพาะของเหลวกับพวกความร้อนซึ่งมันจะไม่ตรงกับใน PAT สองกับเก้าสามัญเพราะว่าเอางี้ฟิสิกส์มันมีห้า part ฟังก่อนมันมีกลศาสตร์คือ part ใหญ่เพราะแม่งมีสิบเรื่อง part กลางมีสองอันก็คือมีไฟฟ้ากับมีคลื่น part เล็กป๋าเรียกว่าคือ part อะตอมกับสสารใน PAT สามเนี่ยตัดออกได้เลยอะตอมเขาไม่ค่อยได้ออกกันออกน้อยแน่นอนก็มาโฟกัสที่กลศาสตร์เพราะว่ามันเป็น part ใหญ่บางคนพอมองไปนี่ก็กลศาสตร์นี่ก็กลศาสตร์แน่นอนก็เพราะว่า universe มึงเยอะสิบบทแต่ถ้าเทียบกันต่อบทแล้วกลศาสตร์ไม่ได้ออกเยอะเยอะสุดกลายเป็นไฟฟ้ากับสสารคลื่นเสียงแสงออกน้อยครับก็จะออกแต่เสียงกับแสงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว PAT สามเนี่ยถ้าเจ้าทำย้อนหลังสักห้าปีเจ้าจะรู้เลยว่ามันออกอะไรยังไงเพราะ PAT สามค่อนข้างไม่เปลี่ยนเขียนแบบแม่งก็มีอยู่สี่รูปสี่ข้อต่อปีเหมือนเดิมเป๊ะเลขก็เลขง่ายเลขนี่โอ้โหป๋าว่าง่ายกว่า PAT หนึ่งสักครึ่งครึ่งอ่ะก็ไปเรียนกับไอ้ตุ้ยก็ได้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วเผลอๆขี่ช้างจับตั๊กแตนอีกอย่าไปขี่ตุ้ยนะมันง่ายเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันออกน้อยมันจะเน้นไปที่ความรู้ทั่วไปของวิศวะมากกว่าแต่ในฟิสิกส์ที่ออกเยอะก็แน่นอนกลศาสตร์ไฟฟ้าแล้วก็คลื่นเสียงแสงคลื่นเสียงแสงก็จะออกเสียงกับแสงเยอะแค่นั้นเองแล้วไฟฟ้าก็แน่นอนครับจะเน้นที่เอาไปใช้จริงอ่ะก็กระแสตรงกระแสสลับอะไรพวกนี้แต่คำว่าเน้นหรือเยอะมันก็ไม่ได้เยอะและจำนวนข้อมันน้อยป๋าบอกก่อนเลยนะครับฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่สอบ PAT สามแล้วได้น้อยหรือเรียนแล้วไม่มีความสุขจริงๆดีนะก็จะได้แค่รู้ว่าเองไม่เหมาะจะเป็นวิศวะก็อย่าฝืนเหมือนคนไปสอบความถนัดถาปัตย์อ่ะเขาให้วาดรูปคนแม่งวาดมาเหมือนควายเลยมึงก็ไม่เหมาะจะเรียนมาก็เพราะว่าเป็นตัววิชาเช็คไงว่าไม่เหมาะกับเรียนนี้ก็อย่าไปเสียใจแค่นั้นเองก็เบนเข็มไปซะ PAT สองอันนี้จากลางสังหรณ์ป๋านะป๋าว่าคือหกสี่เนี่ยฉีกแนวเลยและโดยปกติพอหกสี่ฉีกแนวเนี่ยนะหกห้าแม่งจะกลับมาเป็นแนวเดิมเพราะมันโดนด่ามันเป็นปกติไม่รู้นะถ้าอ่ะอ่ะอ่ะปีนี้รู้ว่ากูบอกให้กลับมาเป็นมึงแปลหกสี่ใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูมันทุกปีอ่ะจริงๆแล้วมันก็คือความรู้ฟิสิกส์บางคนมาบอกป๋าว่าป๋าปีนี้แนวใหม่ยาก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 พอเห็นป๋าเฉลยปุ๊บแม่งกลายเป็นโง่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 แม่งเหมือนเดิมอ่ะใช้ความรู้เหมือนเดิมไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ฟิสิกส์นะย้อนหลังไปก็ได้ส สามสิบ ปี ทั้งในเก้าสามัญด้วย น่าจะไม่มีแม้แต่ข้อใดเลยนะที่ใช้ความรู้เกินหลักสูตรไม่มีเพียงแต่เองเก๋าจริงหรือเปล่าแล้วในเก้าสามัญเคยมีบางข้อที่ออกเกินแต่เขาแฟร์เขาให้สูตรมาให้ทฤษฎีมาและเองตีทฤษฎีเดี๋ยวนั้นแล้วก็ทำเดี๋ยวนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความรู้ที่มีเพียงพอแต่ว่าหนังสือหลักสูตรใหม่มาแล้วของฟิสิกส์นะแล้วป๋าก็เปิดดูจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ตัดเรื่องออกรู้สึกจะตัดการหมุนออกตัดอะไรบางเรื่องออกเนี่ยไอ้นั่นคือคนเขียนหนังสือไว้แต่คนออกข้อสอบไม่รู้แต่ป๋ามั่นใจว่าใน PAT สองกับ PAT สามอ่ะไม่น่าเกินแต่เก้าสามัญไม่แน่บอกได้เลยว่าเก้าสามัญไม่แน่อ่ามีหลายอย่างที่บางข้อก็ไม่มีนะแต่ก็ยังออกอยู่เพราะนั้น PAT สองเนี่ยยิ่งเก็งยากอย่าเลยจำนวนข้อมันลดลงเหลือสิบกว่าข้อเองมั้งจากเนื้อหายี่สิบสองเรื่องอ่ะมันตรัสรู้ได้เหรอว่าจะออกอันนี้ออกอันนี้เหลวไหลเพราะฉะนั้นทำข้อสอบย้อนหลังเยอะๆอย่าไปหมกมุ่นกับปีหกสี่มากนักถ้าไปดูในหนังสือป๋าป๋าจะมีเขียนไว้เลยตั้งแต่ปีก่อนๆเลยว่าปีนี้ออกเรื่องอะไรบ้างปีนี้ออกเรื่องอะไรบ้างทุกปีเลยมีสถิติของทุกปีเลยแล้วพอซ้ำมาปุ๊บเห็นแล้วว่าไอ้บทที่ออกเยอะแม่งก็ออกเยอะทุกปีแต่บทไหนที่ไม่เคยออกเยอะแล้วอยู่ๆมาออกเยอะปีถัดไปแม่งหายนะคือเอาอย่างนี้เนี่ยเราคิดง่ายๆถ้าอยู่ๆปีนี้มีคนมาบอกว่าป๋าออกข้อสอบเก้าสามัญปีนี้หน่อยเธอคิดว่าคนที่ได้รับมอบหมายการออกข้อสอบจะทำอะไรหนึ่งก็ต้องไปหยิบปีที่แล้วก่อนสองปีมาดูว่าเออออกอะไรก็ไม่อยากออกซ้ำจริงไหมเพราะออกซ้ำแม่งเสียฟอร์มก็ต้องดูว่าเออออกอะไรไปบ้างแล้วเออมึงออกมุกนี้ไปออกอะไรไปบ้างแล้วเขาก็เป็นไงพยายามไม่ให้ซ้ำเพื่อหลบไปหรืออาจจะไปดูย้อนหลัง สองสาม ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบปีใหม่ๆเราดูว่าความยากความง่ายระดับไหนแล้วเรื่องไหนที่ออกไปแล้วแต่ข้อสอบเก่าๆที่ดูก็คือดูเพื่อมันมีโอกาสเอาไอ้มุกเดิมๆอย่างนั้นน่ะมาออกเพราะนั้นไม่ว่าเจ้าจะทำข้อสอบย้อนหลังปีล่าสุดปีใหม่ๆหรือปีเก่าๆมีประโยชน์ทั้งสิ้นการทำข้อสอบเยอะไม่เคยทำให้ใครโง่ลงไม่เคยมีใครตายคาข้อสอบไม่เคย จะบอกว่าคอร์สหกห้าเหลือเวลาสามเดือนก็ได้หรือจะบอกว่าเขาเหลือเวลาสิบห้าเดือนก็ได้เอ็นไฮมีทุกปีไม่ต้องรีบแต่ถ้าสามเดือนเนี่ยป๋าไม่เคยนิยมนะกับการจะมาบอกว่าเอาบทนี้เอาบทนี้เอาบทนี้เพราะว่าจริงๆฟิสิกส์มันทายยากมากแล้วบอกเลยนะไม่ได้เข้าข้างวิชาตัวเองนะมันเป็นวิชาที่ทำคะแนนได้ง่ายที่สุดเจ้าอย่าทิ้งเลยเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละข้อไปเทียบดูได้เลยนะหารกันต่อข้อชีวะได้ข้อหนึ่งประมาณนาทีนิดๆเคมีได้ประมาณนาทีกว่าๆแต่ฟิสิกส์ตกข้อหนึ่งเกือบสามนาทีจริงๆแล้วเนี่ยนะฟิสิกส์เนี่ยมันง่ายอย่างคือพออ่านโจทย์เสร็จปุ๊บมันไม่ต้องอ่าน choice เว้ยมันคำนวณเสร็จมันกาเลยแต่ในชีวะหรือเคมีเนี่ยอ่านโจทย์เสร็จข้อไหนถูกอ่าน choice ปาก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 จบปุ๊บอ่านโจทย์ใหม่อ่าน choice อีกทีปาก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 จบแล้วแต่ฟิสิกส์เนี่ยในแต่ละข้อมันจบในตัวแล้วออกบรรยายน้อยมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วฟิสิกส์เนี่ยมันได้คะแนนง่ายปาเลยบอกว่าอย่าทิ้งเลยถ้าเจ้ามีความรู้ระดับหนึ่งยังไงก็ทำได้แต่อย่างเคมีเนี่ยป๋าบอกว่ามึงต้องเลือกเพราะเคมีปัญหาของคนส่วนใหญ่คือทำไม่ทันในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำไม่ทันเนี่ยแล้วเราจะไปทำมันทำไมใช่ไหมก็ตัดเลยเอาบทชัวร์กับบทไม่ชัวร์เอออันนี้ได้แต่ฟิสิกส์ไม่เคยเกิดปัญหาว่าทำไม่ทันเลขเนี่ยแม่ปัญหาคือทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเลขเนี่ยบอกไว้เลยว่าเจ้าอย่าหวังคนเลขที่ถ้าร้อยเนี่ยมึงได้สักหกสิบมึงเก่งมากนะมึงได้แปดสิบมึงแม่งยอดมนุษย์นะฟิสิกส์มันเนี่ยถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆก็ต้องไปเปิดหนังสือป๋าอีกเหมือนกันสามอันป๋าทำหมดเลยนะทั้ง PAT สอง PAT สามเก้าสามข้อสอบสถิติเก่าอ่ะป๋าจะมีบอกหมดเลยว่าแต่ละเรื่องอ่ะออกอะไรมากอะไรน้อยเองก็ไปดูอันนั้นสิ ป๋ามาพูดให้เองฟังป๋าก็ไปดูจากอดีตมาเล่าให้มึงฟังกันแหละไม่ใช่ว่ามันออกมาเยอะๆๆๆแล้วป๋าบอกว่าปีนี้มันจะออกน้อยมึงก็ว่ากูก็โกหกแล้วมันเยอะมาทุกปีแล้วจะมาน้อยแล้วไอ้ปีนี้มันน้อยน้อยน้อยบอกว่ามันเยอะบ้าเปล่าเอาสถิติมาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองก็ไปลองดูเอาตัดทิ้งหมดทั้งคลิปเลยนะ สรุปให้เห็นโครงทั้งหมดข้อนี้ป๋าแนะนำเลยว่าจริงๆเนี่ยป๋าทำมาเพื่อถูกมากเพื่อให้ทุกคนซื้อออนไลน์เก็บเอาไว้เวลาเจ้าทบทวนเรื่องใดก็ตามแล้วติดบทเนี้ยหยิบมาเปิดฟังมันจะจบภายในประมาณยี่สิบนาทีเพื่อเป็นการสรุปภาพรวมให้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้อะตอนสมัยป๋าจะเอ็นอะป๋าจะใช้วิธีนึกไงทุกวันเนี่ยป๋าจะต้องนั่งนึกฟิสิกส์ทั้งสิบแปดบทนะนึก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 ทุกวันนึกเลยว่าบทนี้มีอะไรบ้างเพราะนั้นป๋าก็เลยติดสิ่งเหล่านี้มาตอนสอนหนังสือไม่เคยเปิดหนังสือเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าเปิดฟังทุกวันแล้วพอเจอโจทย์ปุ๊บตาม step นะหนึ่งเองต้องให้รู้ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้คือวิชาอะไรอ้าวอย่าหัวเราะนะเพราะใน PAT สองมันปนกันฟิสิกส์เคมีชีวะพอรู้ว่าเป็นวิชาฟิสิกส์ต้องนึกออกว่าบทอะไรเสร็จแล้วหัวข้ออะไรและเองก็จะรู้ว่าหัวข้อนี้แม่งมีกี่มุกแล้วทำยังไงมันจะออกมาเป็นแบบนี้วนะเรียนกับป๋านี่ไม่ใช่เน้นบ้าสูตรเลยนะแต่ต้องจำโครงสร้างทั้งหมดได้พอเจอปึ้งปุ๊บหลายคนไอ้เจ้าน้องที่ได้เก้าสามมานำทีนี้บอกว่าเรียนกับป๋าเรียนไปเรียนมาแม่งเหมือนไม่มีสูตรเลยเรียนแล้วแม่งเรียนนิดเดียวแต่ทำไมทำโจทย์ได้หมดอ้าวก็เพราะว่าป๋าอิงการสร้างโครงให้เห็นป๋าสามารถทำให้เจ้าได้คะแนนแปดสิบ up ถึงเก้าสิบได้แต่คนที่ได้เก้าสิบถึงร้อยเนี่ยบอกเลยว่าป๋าทำไม่ได้เขาได้เพราะตัวเขาเองบอกไว้เลยนะแล้วป๋าก็มั่นใจว่าคนที่ได้เก้าสิบกับคนที่ได้ร้อยอ่ะความรู้เท่ากันแต่มันพลาดสับเพร่าแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วป๋าก็เคยสอนในห้องนะจริงๆนะวิธีการจะดูว่าเราไม่รู้หรือเราสับเพร่านะง่ายมากพอทำโจทย์เสร็จแล้วเราผิดแล้วเราดูเฉลยถ้าเราดูเฉลยเสร็จปึ้งโหกูไม่น่าเลยอันเนี้ยมึงสับเพร่าละแต่ถ้าดูเฉลยเสร็จอะไรวะอ่าอันเนี้ยมึงโง่ละไม่รู้เพราะนั้นการดูเฉลยก็วิเคราะห์เราได้ว่าเราไม่รู้หรือเราสับเพร่าดูเฉลยก็ต้องดูอย่างฉลาดด้วยถ้าเป็นคนฉลาดจริงอย่าดูเฉลยวิธีทำละเอียดมากนักเพราะบางทีหนังสือมันพูดไม่ได้เขาเลยต้องเขียนเว่นเวอร์เพราะนั้นโค้งสุดท้ายเนี่ยป๋าแนะนำว่าข้อสรุปสุดต้องมีพกไว้ในมือถือเลยอยู่ๆอยากทวนไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไงวะกดฟังยี่สิบนาทีครบหมดทั้งบทนะกดฟังได้กดตอนคืนนั่งฟังใส่ก่อนจะนอนอ่ะใส่ฟังไปหลับไปมึงก็ฝันเลยสูตรนี้ตีกับสูตรนี้สูตรนั้นตีกับสูตรนี้สบายเดี๋ยวมันจำได้ส่วนโค้งสุดท้ายแน่นอนเจ้าก็ต้องทำข้อสอบย้อนหลังแต่ถ้าไม่เคยเรียนกับป๋ามาแล้วฐานไม่แน่นป๋าแนะนำว่าให้ตะลุยข้อสอบแบบแยกเรื่องมันจะทำให้เจ้าเข้าใจมากกว่าและมีกำลังใจเพราะมันเหมือนทยอยเก็บทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแต่ถ้าเก่าแล้วก็ลงแบบแยกปีป๋าจัดโปรให้ไปแล้วนี่ใช่ไหมทั้งแยกบทแยกปีรวมกันนะลงทุนไปเถอะ ที่ผ่านมาปีสองปีมันอาจจะพลาดพลั้งนิดนึงเพราะว่าหาทีมมาร่วมไม่ได้แต่เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยพบทีม PAT สามป๋าจะ rewrite ใหม่ด้วยแล้วก็ มีครบหมด เพราะว่าป๋าสอนเองเนี่ยสามหมวดป๋าสอนเองคือฟิสิกส์ความรู้ทั่วไปของ engineer แล้วก็เขียนแบบอีกสองอันเนี่ยต้องเชิญคนอื่นมาสอนเพราะป๋าสอนไม่เป็นก็คือเคมีกับคณิตศาสตร์ซึ่งตอนนี้ได้ทีมมาเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าน่าจะกำลังอัดกันแล้วก็น่าจะได้กันตอนประมาณมกราแล้วก็เป็นข้อสอบที่สดใหม่จนถึงปีหกสี่ PAT สามน่าจะได้ทุกคนนะไม่ว่าต่อให้เป็นคนที่สมัครไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ก็ได้ทบทวนได้ปีหกสี่ด้วยอยู่แล้วได้หมดได้หมด จริงๆแล้วป๋าไม่เคยได้อวยพรนะแต่ป๋ามักจะพูดแบบนี้ว่ากรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคนเราไม่มีทางเจริญจากการอวยพรคนเราไม่ประสบความสำเร็จจากการขอพรคนเราจะประสบความสำเร็จได้จากกรรมเพราะฉะนั้นเจ้าอยากได้สิ่งใดก็จงทำสิ่งนั้นแต่ขอให้สิ่งที่เจ้าทำมันสำลิดผลแค่นั้นเองนะแต่เองต้องทำไม่มีใครที่บอกว่าขอให้มึงจงเอ็นติดโอ้โหงั้นกูไม่ต้องเปิดละกูไม่ต้องมีคอร์สละกูรับจ้างอวยพรอย่างเดียวจงจำไว้นะไม่มีใครที่จะช่วยเองได้ไม่มีใครจริงๆเองต้องช่วยตัวเองพ่อแม่มาหาป๋าบอกว่าทำไงดีลูกเนี่ยไม่ถ้าตราบใดที่มึงยังไม่รักตัวเองก็จะไม่มีใครรักเองแต่ขอให้เองได้ดั่งกรรมที่เองทำแล้วกันขอให้เองไม่ลงทุนเก้อนะตั้งใจมากก็ได้มากทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยมันเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นจริงจริงๆกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจะมานั่งเฉยๆแล้วเอนทานมีฟลุกไหมป่าว่าเองก็ฟลุกมาครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วนะตั้งแต่ตอนสามร้อยล้านตัวแล้วมึงเข้าเป็นตัวแรกอ่ะมึงก็ฟลุกตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วล่ะนะคงไม่มีฟลุกไปมากไปกว่านั้นละเออเพราะฉะนั้นตั้งใจทำถ้าไม่ตั้งใจปีนี้ก็ไปตั้งใจปีหน้าหรือปีถัดๆไปเองเริ่มตั้งใจปีไหนเองก็จะติดปีนั้นแหละ